ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะดูเนื้อหาในวิชาการฝึกอ่านภาษาเขมรนะครับ ในส่วนមេរៀន 53 นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ បដ បល បអ ផក ផដ ផង ផច ផញ ផណ ផល ផស ផអ ប្តី ប្លែក ប្អូន ផ្កា ផ្ដៅ ផ្ងា ផ្ចង់ ផ្ញើ ផ្នត់ ផ្លូវ ផ្សិត ផ្អែម បងប្អូន ប្តីប្រពន្ធ ផ្ចិតផ្ចង់ ផ្លូវថ្នល់ ផ្លែឈើ ផ្អៀងផ្អង ម៉ែខ្ញុំទៅផ្សារទិញសំពត់ផ្ញើប្អូនស្រីខ្ញុំ លោកគ្រូបានផ្ដែផ្ដាំថាកុំលេងតាមផ្លូវថ្នល់ ផ្សិត ផ្កា ครับ สำหรับบทเรียนนี้นะครับ เป็นพยัญชนะ เป็นส่วนของพยัญชนะเต็มคือบอนะครับ กับพอนะครับ ตัวพอก็ไม่มีอะไร ตัวนี้ออกเสียงพก พด พง พจ พญ พน พล พศ พอ กล้ำกันตามปกติไปนะครับ ส่วนบอเชิงดอเนี่ย เราไม่ออกเสียงบดอนะครับ แต่เราออกเสียง คือถ้ามันมีการกล้ำแล้วพยัญชนะต้นเป็นตัวบอให้ออกเสียงปอนะครับ ดังนั้นตัวนี้จะออกเสียงปดอ ปลอนะครับ มีออก อะนิดหน่อยแล้วกัน ปลอ แล้วก็ปอ คือถ้าไม่เขียนเสียงอะเนี่ย เขียนสามตัวต่อกันเงี้ย บางคนก็อ่านไม่ออกนะ <laughs> เพราะว่าคือคนไทยเขาไม่คุ้นนะครับ อาจจะต้องเสียงอะหน่อยว่า ปดอ ปลอ แล้วก็ปอนะครับ แต่สังเกตว่าเสียงบอได้กลายเป็นปอนะครับ ถ้าใช้ในการกล้ำนะครับ รายละเอียดก็อยู่ตรงนี้นะครับ 5.3 นะครับ เป็นเสียงแข็งทั้งคู่นะครับ ทั้งเสียงปอแล้วก็เสียงพอ ทีนี้มาดูความหมายนะครับ ប្តីนะครับ ប្តីแปลว่า ไทยใช้คำว่าบดีนะครับ บดีแปลว่าผู้เป็นใหญ่เนาะ ប្តីก็ผู้เป็นใหญ่จริงๆ แต่ว่าในความหมายทั่วไปก็มันหมายถึงสามีนั่นเองนะครับ ប្តីนะครับ ถัดมาครับ แปลก แปลกก็คือแปลกนั่นเองนะครับ ถัดมาครับปะโอนปะโอนแปลว่าน้องนะครับผักกาอันนี้ก็แปลว่าดอกไม้ตรงคำนี้ด้วย พะเดาผม ไม่แน่ใจว่าพะเดานี่พะเดานี่คืออะไรนะครับ ถัดมาครับพงาแปลว่าหงายนะครับ พะจองนะครับพะจองคือทำให้จอง คือทำให้อยากพะจองนี่หมายถึงอาจจะหมายถึงเชื้อเชิญหรือหมายถึง พูดจาสนับสนุนอะไรแบบนั้นนะครับ พะเยอแปลว่าฝากนะครับ พนอต พนอตนี่แปลว่าอะไรผมไม่แน่ใจอ๋อจำได้แล้ว พนอตนี่ก็คือรอยพับนะครับ หรือ รอยพับครับรอยพับ ถัดมาครับ รอยพับแบบนี้บางที มันจะเป็นร่องที่เกิดจากการพับหรือร่องยาวๆนะครับบางทีก็ เอาไปใช้ในการนับผ้าเนี่ยเรานับเป็นพับก็ได้ใช่ไหมครับผ้าหนึ่งพับเนี่ยเขาก็นับว่า สมปวดใบพนอตนะครับก็คือผ้า สมปวดก็คือผ้าถุง นะครับ3พับนะครับ ถัดมาครับเพลาเพลาแปลว่าถนนนะครับ พสัต แปลว่าเห็ดในรูปนี้นะครับพสัต พะแอมแปลว่า หวานนะครับรสชาติหวาน บองประโอนแปลว่าพี่น้องนะครับ ประไดประปวนนะครับก็คือ ประไดก็สามีประปวนคือภรรยานะครับ อ๋ออีกคำว่าบองประโอนหรือว่าพี่น้องเนี่ย เราใช้ความหมายในแง่ว่านอกจากพี่น้องจริงๆแล้วเราหมายถึงญาติโดยรวมๆก็ได้เช่นบองประโอนขยมโนสรอกนี่ก็คือ พี่น้องฉันเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านนี้นะครับจริงๆพี่น้องที่ว่า นับรวมถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรก็นับว่าเป็นพวกบองประโอนเหมือนกันนะครับ ประจัดพระจองนะครับประจัดก็คือทำให้จัดก็คือทำให้มีใจนะประจองคือทำให้อยาก อันนี้หมายถึงว่าพูดจา ชักชวนนะครับพูดจาส่งเสริมให้ทำอะไรบางอย่างนะครับ เพลาถนนเพลาก็แปลว่าถนนนะครับถนนก็แปลว่าถนนเหมือนกัน แต่ว่า รวมกันก็คือถนนหนทางนั่นเองนะครับแต่ว่า เวลาใช้จริงๆเนี่ยเขมร เอาคำว่าเพลาเนี่ยมาใช้ในความหมายทางหลวงขนาดใหญ่นะครับระหว่างเมืองระหว่างอะไรเนี่ยเขาเรียกเพลาเจียดคือถนนชาติหรือทางหลวงนะครับ ส่วนถนนก็อาจจะหมายถึงถนนเล็กๆที่อยู่ในเมืองหรือในหมู่บ้านนะครับ ถัดมาครับเพลเชอร์นะครับเพลเชอร์ก็คือ ผลไม้นะครับ เพลก็คือผลนะครับ อันนี้มาจากไหนเนี่ยโทษทีครับ ปิดยังไงโอเค เพลก็คือผลนะครับเชอก็คือต้นไม้นะครับรวมกันเป็นผลไม้ พระเอียงพระอองนะครับพระเอียงก็คือทำเอียงมัน ไปอีกทางหนึ่งนะครับแต่ใช้กับพระเอียงพระอองนึงเขาบอกว่าเหมือนลักษณะการเอียงคอไปมาช้าๆนะครับไม่รู้ว่าเป็นลักษณะแบบไหนเหมือนกัน ถัดมานะครับแม่ขยมแม่ฉันนะครับเตาภาษา ไปตลาดนะครับติงสมปวดซื้อ ผ้าถุงนะครับ ផ្ញើប្អូនស្រីខ្ញុំ ฝากน้องผู้หญิงของฉันนะครับ លោកគ្រូนะครับ คุณครู លោកគ្រូนี้ใช้เรียกครูผู้ชายนะครับ ถ้าผู้หญิงเขาใช้คำว่าអ្នកគ្រូ ครูในเขมรนี่มีการแยกเพศเรียกด้วยเนาะ លោកគ្រូในนี้ คุณครูนะครับ បានផ្ដែផ្ដាំ อ๋อ โอเค อ่ะ ช่างมัน ផ្ដែផ្ដាំนี่แปลว่าได้สั่งสอนนะครับ ว่า ថា นี่คือว่านะครับ កុំលេងนะครับ อย่าเล่น តាមផ្លូវថ្នល់ ตามถนนหนทางนะครับ เดี๋ยวมันอันตรายครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ សូមអរគុណ សូមជម្រាបលាបាទ។